สวัสดีค่ะเพื่อนๆจินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า 10 สัญญาณที่บอกว่าเขาเหมาะเป็นคู่ชีวิตกับคุณนะคะ เราลองมาฟังดูว่า 10 ข้อนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 คุณมีเป้าหมายในอนาคตคล้ายๆกันนะคะ ก็หมายความว่าที่บอกว่ามีเป้าหมายแบบเดียวกันเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคุณกับเขาจะต้องมีหน้าที่การงานแบบเดียวกันอะไรแบบนี้นะ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องดีเหมือนกันก็เถิด แต่การมีเป้าหมายในอนาคตร่วมกันที่ว่าเนี้ยรวมไปถึงการมีลูกปลูกบ้านไปเที่ยววันหยุด หรืออยากไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันอะไรแบบนี้ นี่แหละนะคะ การที่เรามีเป้าหมายแบบเดียวกัน ความฝันร่วมกันก็จะทำให้คุณสามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่อาจเจอได้ง่ายขึ้นนะคะ 2. คุณรู้สึกรักและเคารพความ ครอบครัวของกันและกันนะคะ มี คนเคยพูดไว้ว่าเวลาคุณแต่งงานไม่ได้แต่งงานแค่เฉพาะกับคนรักของตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่ว่าแต่งกับครอบครัวของเขาด้วย ฉะนั้นหากคุณรู้สึกได้ว่าครอบครัวของคนที่คุณคบอยู่นั้นน่ะมีนิสัยน่ารักเข้ากับคุณได้มีความเอ็นดู หรือไม่รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรก็บอกได้เลยว่าผู้ชายคนนี้นะผ่าน เพราะนั่นน่ะ นะหมายถึงว่าครอบครัวของคุณกับเขาเข้ากันได้ ดังนั้นปัญหาเรื่องครอบครัวไม่ลงรอยกันก็จะลดลงไปนะคะ ไม่น่าเป็นห่วงจัดว่าเป็นข้อดีเหมาะแก่การเป็นคู่ชีวิตจริงๆเลยนะคะ 3. คุณคิดถึงเขาเวลาต้องไกลห่างกันนะคะ ก็หมายถึงว่าหากคุณรู้สึกว่าการอยู่กับเขาตลอดเวลาไม่ได้รู้สึกทำให้ตัวเองเบื่อหรือรำคาญเลย นั่นก็แปลว่าคุณรักและใส่ใจเขามาก อยากให้มีส่วนร่วมและใช้เวลากับเขาอยู่ตลอด แบบปกติคุณอาจจะใช้เวลาร่วมกันอยู่บ่อยๆ วันใดวันหนึ่ง หรือตอนไหนก็ตามที่คุณไม่ได้เจอหน้าเขาก็จะรู้สึกคิดถึงและว้าเหว่อยู่ลึกๆ อยากจะเจอหน้าเหมือนที่เคย อยากจะเจอเขาเร็วๆ ซึ่งดูคล้ายๆ เวลาเราแอบชอบใครสักคนใหม่ๆ พอไม่ได้เจอหน้าก็คิดถึง พอได้คุยได้เจอกันบ่อยๆทุกวัน พอวันไหนไม่ได้เจอก็จะแอบซึมๆไปบ้างก็มี ที่เอามา เทียบกับความรู้สึกสมัยแอบชอบอย่างเนี้ย ก็เพื่อจะบอกว่าถึงความคิดถึงจะคล้ายๆกับตอนแอบชอบ แต่มันไม่ใช่ เพราะคุณกับเขา เนี่ยคะ คงจะคบกันมาจนถึงระดับที่แอบมาดูบทความนี้แล้วใช่ไหมล่ะ และ หากคบกันมานานแล้วยังรู้สึกคิดถึงในวันที่ห่างกันอยู่ มันก็แปลว่าเนี่ยคือความรักที่ลึกซึ้ง และรัก และคุณรักเขาจริง และเขารักคุณจริงอย่างนี้ จะปล่อยให้หลุดมือไปได้ไงล่ะเนาะ 4. คุณมักจะนึกถึงอยู่ตลอดเวลาว่าการตัดสินใจของคุณส่งผลยังไงกับเขา ก็หมายความว่าสมมุติว่าคุณกำลังจะมองหางานใหม่ คุณก็จะคิดแล้วว่าถ้าได้งานที่ใหม่แล้วจะเหมาะกับ คนรักของคุณหรือเปล่า จัดตารางเวลาที่จะใช้ด้วยกันยังไง จะได้เจอกันบ่อยไหม กรณีของเขาก็เหมือนกัน ถ้าเขาต้องย้ายที่ทำงานไปที่ไกลๆจากคุณ ถ้าเขาจะหาวิธีทำให้คุณไปอยู่กับเขาหรือไม่ หากถ้าเขาและคุณคิดแบบนี้ นั่นก็แปลว่ามีความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน ถือเป็นคู่ชีวิตที่ดีเลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่ๆ เรื่องเล็กๆ บางเรื่องก็อาจจะคิดเผื่อกันว่า ถ้าเราเลือกสิ่งนี้ ตอบเขาไปแบบนี้ ทำเรื่องแบบนี้ เขาจะโกรธ ไม่ชอบใจ หรือเห็นว่าไร้สาระอะไรหรือเปล่า บลาบลาบลาเยอะแยะอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงการเอาใจใส่ นะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา มีการพยายามปรับตัวเข้าหากัน นี่คือหลักสำคัญของชีวิตคู่ที่อยู่อย่างเป็นสุข ถ้าเจอคนแบบนี้รีบคว้าไว้เลยนะคะ 5. คุณไม่มีความลับใดๆกับเขานะคะ ก็หมายว่าหากคุณมีใครสักคนที่คุณไว้ใจได้ และกล้าเปิดเผยทุกสิ่ง นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องโดยไม่อาย คนคนนั้นก็คงจะเป็นคนที่เหมาะกับคุณ สมมุติว่าคุณมีความลับที่อายไม่กล้าให้ใครรู้ เช่นนอนกัดฟันนอนกรนหรืออะไรก็ตาม แต่คุณก็ไม่อายหรอก นะคะ หากเขารู้ เพราะเขาจะทำให้คุณได้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นข้อเสีย อะไรเขาก็รับได้และไม่ตำหนิ แล้วจะช่วยกันแก้ไขปัญหาเป็นที่ปรึกษาที่ดี ยิ่งคุณสนิทกับใครบางคนมากเท่าไหร่ เรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับตัวคุณก็ยิ่งถูกเปิดเผยมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนประวัติการทำงานไปจนถึงเรื่องครอบครัวก็ตาม ยิ่งเขารู้มากเท่าไหร่ เขายิ่งเข้าใจคุณมากเท่านั้น แม้จะเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญก็สำคัญกับเขาเหมือนกัน เพราะคนที่เหมาะกับคุณก็จะต้องการทั้งหมดที่เกี่ยวกับคุณ ไม่ใช่แค่อยากให้คุณเป็นแค่ในเรื่องที่เขาอยากให้เป็น เพราะใครก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรประมาณนั้นนะคะ 6. คนอื่นมักจะบอกว่าพวก คุณเหมาะสมกันนะคะ ก็หมายถึงว่า ถ้าพ่อแม่พี่น้องพ้องเพื่อน คุณทุกคนต่างก็เห็นตรงกันว่าคุณกับเขาดูมีความสุขมุ้งมิ้งน่ารักกันขนาดไหน คุณก็น่าจะรู้ได้ทันทีว่าคนนี้แหละที่จะ ปล่อยให้หลุดมือไปบ่ได้เลย ซึ่งที่จริงแล้วคุณก็ไม่ได้เป่าประกาศหรือต้องการให้ใครมารู้หรอก แต่คุณ แต่คุณต่างหากก็รู้กันได้ด้วยตัวเองว่าคุณกับเขาน่ะเหมาะกันใช่ไหมล่ะนะคะ 7 คุณเคยผ่านการทะเลาะกันมาได้ด้วยดี อันนี้เป็นเรื่องที่ยังไงก็ต้องยอมรับเลย คือ เชื่อเลยแหละ ไม่ว่าคู่รักคนไหนจะบอกว่าไม่เคยทะเลาะกันเลยก็ตาม แต่ยังไงเรื่องจริงมันต้องมีแน่ๆ คนรักกันอยู่ด้วยกันเหมือนลิ้นกับฟัน สักวันฟันจะไปกัดลิ้น ไม่ว่าจะรักกันแค่ไหนมันต้องมีบ้างสักวันที่จะมีเรื่องขัดใจกัน แต่นี่แหละคือรสชาติของการเป็นคนรักกัน มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างเป็นบางครั้ง ไม่ว่าจะมาจากด้วยสาเหตุใดก็ตาม เหนื่อยหรือเจอเรื่องไม่ดี คุยกันเรื่องเงิน ไม่พอใจอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ว่าคุณทั้งสองคนเหมาะกันนั้นก็คือ ในสถานการณ์ที่อึดอัดขุ่นมัวแบบนั้น พวกคุณผ่านด้วยกันมายังไง ถ้าคุณกับเขาผ่านกันมาได้ด้วยการพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน พยายามปรับตัวและจูนเข้าหากันเอง เพราะต่างก็รู้ดีว่าไม่อยากทะเลาะกันแล้ว แล้วก็แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยแหละช่างเหมาะสมกันจริงๆนะคะ 8 คุณรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องดูดีต่อหน้ากันตลอดเวลานะคะ ก็หมายความว่ายังจำช่วงก่อนคบกันได้ไหมล่ะว่าตอนนั้นเป็นไง เวลาจะเจอกันทีแต่งหน้าแล้วแต่งหน้าอีก เลือกชุดกันแทบเป็นแทบตาย อยากจะให้เขาชอบและเห็นว่าเราดูดีที่สุด แล้วมาดูตอนนี้ คุณรู้สึกได้เลยว่าถึงเขาจะผมยุ่งเหยิง เสื้อเซอร์เซอร์ก็ยังดูน่ารักอยู่ดี และถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้แต่งหน้าผมก็ไม่หวี เขาก็ชม และมาหยอกคุณเล่นด้วยความเอ็นดู ไม่ต้องมีอะไรให้อายแบบนี้ ก็อยู่ด้วยกันแบบสบายสิเนาะ 9 คุณรู้แล้วว่า จะกล่าว สัญญาอะไรกับเขาในวันแต่งงาน การแต่งงานเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญของการมีชีวิตคู่ เวลาคุณมองไปที่เขา คุณก็จะมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่ง ที่รู้อย่างเต็มอกว่าคุณคิดกับเขายังไง และมันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะพูดในวันที่คุณสองคนแต่งงานกัน หากเขาทำให้คุณบอกกับคนอื่นได้อย่างเต็มปากว่าอะไรที่ทำให้เขาเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับคุณ แล้วทำไมคุณถึงอยากอยู่กับเขาตลอดไป หากคุณมีความรู้สึกลึก ซึ้งอย่างแน่ชัด และรู้ว่าเขาเองก็มีโอกาสจะคิดแบบเดียวกับคุณเช่นกัน จงรักษาเขาไว้ และพัฒนาความสัมพันธ์จนให้ถึงวันที่คุณจะได้ พูดกับเขาแบบนี้ในงานแต่งให้ได้นะคะ ความลับ ของคนเราอาจไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมีสัญญาณอย่างอื่น อีกที่แสดงให้เห็นว่าเขาเหมาะกับคุณนะคะแต่หากคู่ของใครตรงกับสัญญาณเหล่านี้เกิน 50% แล้วก็ขอให้ คุณทั้งสองนะคะคนสมหวังกันและได้ใช้ชีวิตร่วมกันดั่งใจหวังเพราะแสดงว่าคุณทั้งสองคนนั้นรักกันมากแต่หากใครรู้สึกว่าคนที่ยังคบอยู่ นะคะมีสัญญาณเหล่านี้ไม่ครบก็อย่าไปเครียด ให้ มากนะคะบทความนี้เป็นเพียงตัวช่วย แต่เรื่องพวกนี้มันต้องถามใจตัวเองดูแล้วจะเห็นความรู้สึกที่แท้จริงว่าเขาน่าเหมาะกับคุณหรือเปล่านะคะ ยังไงแล้ว ที่บอกกล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะมันก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้นะคะยังไงแล้วนะคะที่จินพูดมาทั้งหมดนี้ก็อาจจะ บางคนก็อาจจะมีไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า คือเรื่องพวกนี้นะคะมันเป็น ความเข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับ คู่ของแต่ละคู่ นะคะยังไงแล้ว คลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ